พระเจ้าเหมือนพลังจักรวาลไหม อยากตอบคำถามนี้เพราะเป็นสิ่งที่แป้งเคยสงสัยเหมือนกัน คือพระเจ้ากับพลังจักรวาลค่ะ เป็นคนละสิ่งกัน พระเจ้าคือผู้สร้าง ภาษาอังกฤษใช้คำว่า creator ส่วนจักรวาลเป็นสิ่งที่พระเจ้าสร้าง ภาษาอังกฤษใช้คำว่า creation กฎแรงดึงดูด กฎแรงโน้มถ่วง กฎต่างๆ กฎแห่งกรรมที่ปกคลุมโลกแล้วก็จักรวาลเนี้ยค่ะ เป็นสิ่งที่พระเจ้าสร้างขึ้นมา เหมือนเรากำลังถามว่าอีลอน มัสก์กับเทสลาเหมือนกันไหม ไม่เหมือนกันค่ะ อีลอน มัสก์คือคนที่เป็นคนสร้างบริษัทเทสลาเป็นบริษัทของเขา Apple กับสตีฟ จ็อบส์เหมือนกันไหม ไม่เหมือน แต่เราสามารถรับรู้ได้ถึงความเก่งความอัจฉริยะของคนสร้างผ่านทางสิ่งที่เขาสร้างขึ้นมา เรารับรู้ได้ว่าโมซาร์ทเป็นอัจฉริยะผ่านทางซิมโฟนีโซนาตาเพลงที่วงออเคสตราเล่น หลายปีก่อนแป้งก็เป็นคนหนึ่งที่เคยขอบคุณจักรวาลขอบคุณสิ่งรอบตัว มันคือการ gratitude ไง เราเรียนสัมมนาเขาสอนให้เรา gratitude ใช่ไหมเพราะว่ามันเป็นพลังงาน vibration ที่สูงมากๆ จริงๆแล้วอะถ้าวันนี้พี่กำลังขอบคุณจักรวาล ขอบคุณสิ่งดีๆเวลาเกิดขึ้นใช่ปะแป้งอยากเชิญชวนให้พี่ลองขอบคุณพระเจ้า ที่เป็นคนสร้างจริงๆ พลังจักรวาลอาจจะดูยิ่งใหญ่นะ แต่แป้งบอกเลยว่าพระเจ้าอะเป็นมากกว่านั้นอีก พระเจ้าไม่ใช่ผู้สร้างที่พอสร้างจักรวาลเสร็จแล้วก็ปล่อยให้ทุกอย่างมันหมุนไปทำงานของมันไปเอง หรือว่าสร้างมนุษย์เสร็จก็คือจบภารกิจแหละฉันไม่ทำอะไรแล้ว คือพระเจ้าอ่ะไม่ใช่พลังงานลอยๆ แต่ว่าพระองค์อ่ะมีบุคลิกภาพเป็นความรัก แล้วเราที่เป็นมนุษย์สามารถเข้าถึงได้ พระเจ้าสร้างเราแต่ละคนขึ้นมา และเรียกเราแต่ละคนด้วยชื่อของเรา พระเจ้าใส่ใจขนาดไหนอะในพระคัมภีร์บอกว่าแม้กระทั่งผมบนหัวของเราทุกเส้นอะพระเจ้าก็นับ พระเจ้าเป็นพระเจ้าที่รู้จักเรา รู้จักตัวตนของเรา รู้จักอดีตปัจจุบันและรู้จักอนาคตของเรา รู้ว่าสิ่งไหนดีกับเรา รู้ว่าสิ่งไหนดียอดเยี่ยม รู้ว่า direction ไหน หรือว่าเป้าหมายชีวิตของเราคืออะไรอะพระเจ้าเป็นเหมือนพ่อที่รักเรา อยากสนิทกับเรา และอยากรู้จักกับเราเป็นการส่วนตัว ถ้าวันนี้พี่อยากรู้จักพระเจ้ามากกว่าคำว่าพลังจักรวาลที่เป็นผลงานของพระเจ้าอะลองเปิดใจอธิษฐานกับพระเจ้าดูนะคะ